การหนีภาษีเป็นการทำความผิดมาตรา สามสิบเจ็ด แห่งประมวลรัษฎากร เป็นโทษทางอาญา แนะนำตัวละคร เร เน ป้ามี ตำรวจ
ณ บ้านของนายเร วันนี้มีคนมาซื้อบุหรี่ไฟฟ้าเยอะจัง ดีเลย
ณ บ้านของนายเน เฮ้ย ร้านนี้มีบุหรี่ไฟฟ้าขายด้วย ซื้อเลยดีกว่า
Yeah!
มีของมาส่งครับ มาแล้วครับ รอก่อน เซ็นรับของให้ด้วยครับ ได้ครับ เดี๋ยวเซ็นให้ อันนี้พัสดุครับ หืม กลิ่นบุหรี่จากไหนเนี่ย จะต้องเป็นนายเนแน่ๆเลย อีหนู ป้าขอร้องแล้วนะ อย่าสูบบุหรี่ตรงนี้ได้หรือเปล่า อ้าวป้า นี่บ้านผม ผมจะสูบตรงไหนก็เรื่องของผมเด้ ป้าอย่ามายุ่งดีกว่า เข้าบ้านดีกว่าวะ ณบ้านป้ามีคนสวย อีเด็กบ้านี่ไม่มีมารยาทเลย ฉันจะแจ้งตำรวจ ฮัลโหลคุณตำรวจ ไอเด็กข้างบ้านมันก่อความรำคาญให้ฉัน เอ่อ ว่าไงครับคุณตำรวจ
อ่า สวัสดีครับ ผมได้รับแจ้งว่าคุณมีของผิดกฎหมายไว้ในครอบครอง
เอ่อ คงเป็นการเข้าใจผิดแล้วครับ
ถ้าแบบนั้นผมขอค้นตัวดูหน่อยนะครับ อ่า แล้วนี่มันอะไรกัน เชิญไปที่โรงพักด้วยครับ คุณเน ผมขอจับคุณในข้อหามีของผิดกฎหมาย และหลีกเลี่ยงภาษีอากรโดยจำคุก สามถึงเจ็ด เดือน ปรับไม่เกิน สองพัน ถึง สองแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ
และอีกเรื่องหนึ่งคือการทำความเดือดร้อนรำคาญให้เพื่อนบ้านตาม ปพพจุดมจุดสี่ร้อยยี่สิบ
ไม่นะคุณตำรวจอย่าจับผมเลย
จบแล้ว
จบแล้วครับ